พี่น้องที่เคารพครับ เจอกันวันนี้หลายรอบหน่อยนะ เพราะว่าท่ามกลางสถานการณ์การเคลื่อนไหวต้องเป็นแบบนี้แหละครับ วันนี้ก็เดินกันแทบทั้งวัน เช้าก็ไปกระทรวงต่างประเทศ บ่ายก็ไปที่องค์การสหประชาชาติ ก็เป็นเรื่องปกติที่กองทัพหน้ากองทัพประชาชนต้องเคลื่อนไหวกัน ต้องออกเดินทางกัน นี่คืออาวุธหลักของพี่น้องประชาชนในการที่จะทำการรณรงค์เรียกร้อง และสิ่งที่คปท.สปส.และกองทัพธรรมทำเนี่ย นี่ข้อเรียกร้องเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศ ไม่ได้เรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น เรื่องนิรโทษกรรมเราก็ทำแบบนี้ก็ยืนอยู่บนหลักการสามเรื่อง เพราะเป็นเรื่องหลักที่เป็นเรื่องส่วนรวม ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาชน ก็ออกมาขู่ออกมาโน่นนี่นั่น บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะอยู่กันไม่สงบบ้าง เดี๋ยวถ้าไม่นิรโทษกรรม ก็จะเกิดความวุ่นวาย ก็เห็นขู่กันอยู่ทุกวัน ตอนนั้นนี้ความวุ่นวายไม่ได้เกิดจากคนที่จงรักภักดีเลย ก็ใครกันแน่ที่ไปยั่วยุไปส่งเสริมให้เยาวชนให้คนรุ่นใหม่ทำทะลุธงทางการเมือง ให้พี่น้องขีดเส้นใต้คำนี้ไว้นะ นั่นไม่ใช่การเคลื่อนไหวทางการเมือง แต่เป็นการทะลุธงทางการเมืองไป เมื่อทะลุธงทางการเมืองไป จะใช้เวทีของรัฐสภา เวทีของฝ่ายการเมือง มานิรโทษกรรมให้ไม่ได้ ดังนั้นพฤติกรรมต้องรับผิดชอบ รับผิดสำนึกผิดและขออภัยโทษ บนฐานที่ตัวเองกระทำผิดเสียก่อน นี่คือพื้นฐานที่ก็เป็นข้อเรียกร้องที่คปท.สปปส.และกองทัพธรรมยืนบนหลักการนี้มาโดยตลอด แล้วไม่ใช่เพิ่งพูดด้วย ก็พูดมาทุกปี พูดมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนวันนี้ปีหกแปด สิบเอ็ดปีก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากย้ำพี่น้องว่าที่เราเคลื่อนไหวกันเนี่ยยืนอยู่บนหลักการผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งสิ้น วันนี้ไปที่ ยู เอ็น ไม่มีใครรับหนังสือไม่เป็นไรพี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องที่อยู่ที่ ยู เอ็น ว่าเรามีเป้าหวังผล หวังผลว่าเอกสารที่เราจะยื่นต้องอยู่ในวาระอย่างเป็นทางการของ ยู เอ็น เพราะนี่สิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวทางการเมืองผ่านไปวันๆ แต่เราต้องการให้เกิดการบันทึกอย่างเป็นระบบอยู่ในสารระบบของสหประชาชาติ เพื่อแสดงเจตจำนงของพี่น้องประชาชนคนไทยตามสิทธิรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยว่าคนไทยมีสิทธิปกป้องอธิปไตยของประเทศ ดังนั้นเมื่อเขาไม่รับหนังสือ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว หนังสือที่เราต้องการจะยื่นพร้อมรายชื่อพี่น้องนี่ ให้ส่งเข้าที่อีเมลระบบ อินเทอร์เน็ตของสหประชาชาติเลย พอส่งเข้าไปมันก็จะ run ระบบ เป็นระบบรับหนังสืออย่างเป็นทางการ มันความหมายก็ความหมายเดียวกันกับการยื่นผ่านเจ้าหน้าที่นั่นแหละครับ แต่ถ้าเราส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไป มันก็จะ run ระบบไปโดยอัตโนมัติเข้าไปสู่สารระบบของสหประชาชาติโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้เราไปที่นู่นก็แสดงพลังของพี่น้องประชาชนได้อ่านแถลงการผ่านโลกโซเชียลไปในระบบวันนี้ทนายมิ้นก็ได้รับอีเมลอย่างเป็นทางการของสหประชาชาติมาเราก็ส่งผ่านระบบไปเรียบร้อยพี่น้องครับ ดังนั้นนี่ การเคลื่อนขบวนวันนี้ ไปกระทรวงต่างประเทศก็หวังผลนะ เพราะกระทรวงต่างประเทศมีหน้าที่ในการปฏิบัติอย่างชัดเจน ไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะต้องไม่ดำเนินการไม่ต้องไปรอสองสามวันอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปตลอดทั้งวันวันนี้คุณจะไปรอทำไมสามวันนะ การลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชา เอาเฉพาะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่มีการกล่าวอ้างกัน เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม กองทัพบกหรือกองทัพภาคที่สองณปัจจุบันทำหนังสือประท้วง ไปยังรัฐบาลกัมพูชาไปยังกองทัพบกกัมพูชาหกร้อยกว่าครั้ง นี่เฉพาะที่ผ่านมา หกร้อยกว่าครั้งนั่นแสดงว่ากัมพูชาไม่ได้เคารพอธิปไตยของประเทศไทยเลยไง แล้วต้องประท้วงกันอีกกี่รอบอ่ะ หกร้อยกว่าครั้งยังไม่ได้นับรวมครั้งที่ทำให้ระเบิดเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกตอนบ่ายสามโมงเย็น ดังนั้น มันย่อมแสดงให้เห็นว่า กัมพูชาไม่ได้เคารพอธิปไตยของประเทศไทย ผู้นำกัมพูชา ซุนมาเน็ตหรือพ่อของ ซุนมาเน็ตคือฮุนเซนเนี่ย ถ้าพูดตามตรงตามคำของทักษิณคือไม่มีจริยธรรมนั่นแหละ แต่ทักษิณเองก็ไร้จริยธรรมเช่นเดียวกัน คือทักษิณก็ไม่มีจริยธรรมฮุนเซนก็ไม่มีจริยธรรม คน ไม่มีจริยธรรมมันก็ต้องย่อมเห็นคนไม่มีจริยธรรมเช่นเดียวกัน ภาษาชาวบ้านเขาบอกผีเห็นผีไง ถ้าผีไม่เห็นผีมันไม่คบกันมาสามสิบปีหรอกใช่ไหมพี่น้องครับ คุณคบกันมาสามสิบปี อยู่ดีๆมาแตกคอกัน เมื่อวานขึ้นมาโพเดียมแล้วมากล่าวโทษคนไทย ผมนี่นั่งฟังทักษิณชินวัตรพูดนี่ ฟังแล้วเคลิ้มเลยพี่น้อง นี่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะหลงรักทักษิณชินวัตรไปก็ได้ ฟังแล้วเคอมีความหวังมีความหวังต่อประเทศไทย ทักษิณบอกว่า ไอ้ผู้นำกัมพูชาฮุนเซนมันไม่มีจริยธรรมเนี่ย ไม่ทราบว่าคนไทยไปเชื่อมันได้อย่างไร พี่น้องครับ ผมมองทั้งประเทศ ไม่ว่านักการเมืองหรือว่าพี่น้องประชาชน มีไม่มากเลยที่เชื่อฮุนเซน คนส่วนใหญ่ในประเทศเขาไม่ได้เชื่อฮุนเซนเท่ากับเขาก็ไม่เชื่อทักษิณชินวัตรเช่นเดียวกัน ทักษิณชินวัตรไปเอามาจากไหน ว่าคนไทยเนี่ยไปหลงเชื่อฮุนเซน ออกมีแต่ทักษิณกับแพทองธารนั่นแหละที่หลงเชื่อฮุนเซนมาก่อนใช่ไม่ใช่ คุณลุงบ้างอังเคิลบ้างอยากได้อะไรเดี๋ยวหลานจัดให้ใครพูดนะ ก็แพทองธารพูดทั้งนั้น แล้วพอเขาไปขึ้นศาล ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกไอ้คลิปเสียงนี้บ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนรอฟังคำพิพากษาจากศาลรัฐธรรมนูญทักษิณชินวัตร ไอ้ผู้ที่ประกาศตัวเป็นเสมียนประเทศ ผมว่ามันเป็นเสนียดประเทศมากกว่า ทักษิณมาบอกศาลว่าแพทองธารต้องโดนคดีเพราะเป็นการกระทำเป็นคดีที่เฮงซวย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องเฮงซวยมากเรื่องแค่นี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เรื่องประเทศไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะ มันไม่ใช่เรื่องเฮงซวยแต่มึงอะเฮงซวย ทักษิณกับแพทองธารน่ะทำเรื่องเฮงซวย ศาลเขาจึงสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน ทักษิณโทษคนอื่นไปหมด เอามือเอานิ้วทุกนิ้วนี่ชี้หน้าคนอื่นว่าทำผิด โดยที่ไม่มองเงาตัวเอง โดยที่ไม่ดูพฤติกรรมตัวเอง คุณจะป่าทางตัน ไขน็อตประเทศก็แล้วแต่คนที่มันเฮงซวยกลับประเทศทักษิณลองไปส่องกระจกดูไอ้ตัวคนที่อยู่ในกระจกมันเฮงซวยอะ ผมไม่รู้ว่าใครนะแต่ทักษิณไปส่องกระจกดูก็แล้วกัน เผลอๆไม่เห็นเงาหัวตัวเองมันก็เลยไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในกระจกคือใคร วันนี้ต้องด่ากันแบบนี้พี่น้องครับ เมื่อวานขึ้นนี่ให้ความหวังประเทศ ให้ความหวังว่าจะทำโน่นทำนี่ ถ้าผมอยู่จะทำหนึ่งสองสามสี่เศรษฐกิจไม่ดีเป็นอย่างงู้นคนสิงคโปร์เขาอิจฉาผม เขาอยากเจอผมเขากลัวผมมาก จะไปนู่นเดินทางไปนู่นเพื่อจะพัฒนาประเทศ คุณเป็นใครทักษิณชินวัตร คุณเป็นใครแล้วมึงฟังแล้วมีความหวังเขาพูดคำนี้ต้องฮบ การเมืองไทยทุกวันนี้ขาดฮบขาดความหวัง ผมก็ถามกลับไปดังๆหน่อย แล้วใครที่บริหารประเทศอยู่ตอนนี้ ใครเป็นรัฐบาลอยู่สองปีตอนนี้ หรือมัวแต่พูดดีแต่พูดกระทำไม่ได้สักอย่างเคยเห็นรูปธรรมอะไรจากรัฐบาลไหม นอกจากคลิปเสียงที่เป็นรูปธรรมแล้วอย่างอื่นไม่มีให้เป็นรูปธรรมเลย ดังนั้นฝากความหวังหายความฝัน ไปหาเสียงเดือนกุมภาที่ร้อยเอ็ดที่เชียงใหม่ บอกว่าปีนี้ จะทำให้กระเป๋าตังค์ของพี่น้องนี่ พี่น้องล้วงกระเป๋าไปมีแต่ตั๋วจำนำ ทักษิณบอกว่าที่ผ่านมาพี่น้องล้วงกระเป๋าไปมีแต่ตั๋วจำนำ ก็ไปให้ความหวังว่าปีนี้พี่น้องล้วงกระเป๋าไปจะไม่เจอตั๋วจำนำอีกแล้ว พี่น้องครับ นอกเหนือจากไม่เจอตั๋วจำนำก็จะไม่เจอกระเป๋ากางเกงเหมือนกันเพราะกางเกงก็เอาไปจำนำไปแล้ว แก้ผ้าล่อนจ้อนไปแล้วคนไทย ผมจะแก้หนี้ให้พี่น้องผ่านมาสองปีพี่น้องหนี้หายหมดยัง ดังนั้นเราถูกหลอกด้วยความหวังและความฝันจากทักษิณชินวัตร ถูกหลอกจากความฝันครั้งที่หนึ่ง แล้วเอาความฝันครั้งที่สองมากบเรื่องที่หนึ่ง เอาเรื่องที่สามมากบเรื่องที่สองและเรื่องที่หนึ่ง ฝันไปลมๆแรงๆสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย เพื่ออะไรพี่น้องครับ ความฝันที่ทักษิณพูดรายวันแต่ไม่เคยปฏิบัติได้จริง ฝันว่าจะสร้าง Entertainment Complex ที่มีคาสิโนวันนี้เขาก็ยังฝันเดินหน้ากันอยู่นะ เพียงแต่ต้องถอยออกมาก่อน ทักษิณพูดทุกเวทีบอกว่าต้องทำ Entertainment Complex ที่มีคาสิโน ไม่ทำไม่ได้ถ้าไม่มีคาสิโนจะไม่มีใครมาลงทุน ดังนั้นทักษิณจึงบอกว่าถ้าเลือกแพทองธารเป็นนายกก็จะได้ผมมาช่วย ได้ เสมียนประเทศมาคนหนึ่งเสมียนประเทศคนนี้กลายเป็นเสนียดของประเทศโดยทันที เพื่ออะไรพี่น้องครับ สิ่งที่ทักษิณชินวัตรพูดขายฝันเพื่ออะไร ถ้าพี่น้องจับอุณหภูมิให้ดี ผมยกตัวอย่างสองสามเรื่อง คำว่าเพื่ออะไรฟังตอนท้าย แต่ถ้าจะเล่าเรื่องไปพี่น้องอาจจะเห็นตัวละครเรื่องที่อยู่ในศาลฎีกา ไปเบิกความที่ผ่านมาคนที่ซวยคือหมอและพยานที่ไปเบิกความ เพราะให้การไม่ตรงกันแม้แต่ครั้งเดียว ความหมายคือให้การเท็จ จะซ้อมกันมาดีขนาดไหนเมื่อเจอคำถามข้อเท็จจริงสิ่งที่โกหกเตรียมกันมามันก็ไม่รอบด้านเพราะความจริงมันมีหนึ่งเดียว พอคุณโกหก พูดสามคนข้อความก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ ดังนั้น วันนี้มีการสืบพยานที่ศาลฎีกา คุณหมอไปนั่งให้การต้องนั่งร้องไห้กันนะ หมอบอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าต้อง มาเป็นพยานต้องมาขึ้นศาลต้องนั่งเช็ดน้ำตากัน มันจะต้องร้องไห้มากกว่านี้เมื่อคุณเข้าไปสู่ในเรือนจำ ดังนั้นเรื่องที่ศาลฎีกามันจะงวดเข้ามา ก็ภายในเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกรกฎา นี่ข้าราชการก็จะไม่รอดหลายคน สอง เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญแพทองธารก็จะงวดเข้ามา สามเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองของทักษิณยี่สิบสองสิงหาตรงกับวันที่ทักษิณเดินทางเข้ามาประเทศไทยพอดีเลย ก็จะดำเนินการที่ศาลอาญา ดังนั้นนี่แต่ละเรื่องแต่ละอย่างมันงวดเข้ามามันประดังดังเตรวมกันเข้ามา มาเป็นแกงโฮะ แกงโฮะที่ต้องจัดการทักษิณชินวัตรเป็นหม้อใหญ่ที่พี่น้องแต่ละคนก็ใส่เข้าไป พี่น้องครับเรื่องทุกเรื่องประดังเข้ามาทักษิณมีทางรอดอย่างเดียว คือให้ความหวัง ให้ความหวังขายฝัน ให้ความหวังเพื่ออะไรเพื่อต่อรองไงพี่น้องครับ ทักษิณกำลังบอกว่าประเทศไปไม่รอด กำลังจะเกิดวิกฤต ทักษิณก็สาธยายสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบด้าน อธิบายไปทุกอย่างโดยลืมไปว่าลูกตัวเองอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดังนั้นพอเขาอธิบายว่าเกิดวิกฤตหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างงู้นอย่างนี้ ถึงเวลาที่เขาต้องสทลเข้ามาช่วย เพื่อต่อรองกับกระบวนการยุติธรรม ความหมายคือว่าถ้าทักษิณจะต้องติดคุกประเทศก็จะไม่รอดเช่นเดียวกัน ดังนั้นไอ้ที่พูดมาทั้งหมดความหมายคือว่าอย่าเอาผมไปติดคุกเลยผมจะกลับมาช่วยประเทศ ด้วยความรู้ความสามารถ ที่ต่อรองกับกระบวนการยุติธรรม นอกเหนือจากต่อรองกับกระบวนการยุติธรรมว่าตัวเองพร้อมจะช่วยประเทศเอาความรู้เอาความสามารถเอา connection ที่มีอยู่กลับมาช่วยประเทศแล้วยังแอบอ้างพระราชโองการอีก บอกพระราชโองการให้ทำงานความดีทำไมคุณไม่แอบอ้างไม่พูดถึงที่ราชโองการบอกว่าให้คุณติดคุกเด็ดขาดหนึ่งปีละทักษิณชินวัตร ดังนั้นนี่ เขาหนีไปอย่างอื่นไม่ได้ เขาถอยไปอย่างอื่นไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่ถอยไปได้ มีด้านเดียวที่จะรอดคือต่อรองกับกระบวนการยุติธรรม ความหมายคือว่า ศาลฎีกาถ้าสั่งให้เขาติดคุกเขาก็จะช่วยประเทศไม่ได้นะประเทศก็จะไปไม่รอด ศาลอาญาถ้าสั่งให้ทักษิณติดคุกประเทศก็จะไปไม่รอดนะทักษิณไม่ได้ออกมาช่วยประเทศ พี่น้องครับ ผมพูดย้ำกันหลายครั้ง ประเทศนี้ไม่มีทักษิณก็ได้ คุณจะไขน็อตประเทศฝ่าทางตันประเทศก็ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ทักษิณคือความอุดตันของประเทศไทย วิกฤตทางการเมือง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าคนที่ทำให้การเมืองวิกฤตไม่ใช่พี่น้องประชาชน คุณมาโทษแต่พี่น้องออกมาชุมนุมก็ทำให้บ้านเมืองเกิดความไม่ เกิดความวุ่นวายไม่สงบ ยี่สิบ ปีผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าทักษิณอยู่ที่ไหนเกิดความวุ่นวายที่นั่น ตัวปัญหาของประเทศอยู่ที่ การจัดการด้วยอำนาจนอกระบบแบบทักษิณคือการเมืองที่หวังผลประโยชน์เฉพาะหน้าเฉพาะด้าน อย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปที่หน้า ยู เอ็น ปกติไทยเป็นเมืองที่ เป็นประเทศที่ถือว่ามีอำนาจอย่างมากในอาเซียน เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดประชุมอาเซียนเป็นโต้โผในการเจรจาทางการทูตระหว่างประเทศ เป็น โต้โผในการดำเนินการเป็นตัวกลางทางการทูตหลายท่านเขาบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะ คืออำนาจที่ไม่ต้องใช้ อำนาจที่สามารถ ทำให้แต่ละประเทศเกรงใจได้เพราะเขามองประเทศไทยว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆทั้งสิ้น การเมืองที่ผ่านมาระหว่างทูตเนี่ยเขาก็เกรงใจประเทศไทยแต่วันนี้พอทักษิณมาบริหารประเทศ เกิดการเมืองผลประโยชน์ทับซ้อน เกิดการเมืองธุรกิจแทรกการเมืองการเมืองแทรกธุรกิจการเมืองแทรกแซงองค์กรอิสระ มันพังไปทั้งระบบ เมื่อการเมืองไม่ใสสะอาดระบบเศรษฐกิจก็พังลงไปด้วย นี่ต่างหากที่นักลงทุนเขาไม่กล้ามาลงทุน เพราะการเมืองเกิดระบบ ไม่ใสสะอาด มีการ เข้าไปคอร์รัปชันกันภายในระบบ ดังนั้นมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่มีเงินใต้โต๊ะบ้างมีนู่นนี่นั่นบ้าง ดังนั้นนักลงทุนเขาก็ไม่กล้ามาลงทุนเศรษฐกิจมันก็พังไปด้วยนี่คือผลประโยชน์ทับซ้อนที่ทักษิณชินวัตรไม่ได้อธิบาย ทักษิณอธิบายเฉพาะตัว อธิบายเฉพาะความดีที่ เหมือนว่าเป็นความดีของตัวเองที่สามารถช่วยเหลือประเทศได้ ดังนั้น อย่างที่ผมเรียนพี่น้อง ตอนนั่งฟังทักษิณแต่ส่วนใหญ่เขาจะพูดคนเดียวฝ่ายเดียวพูดเฉพาะข้อดีหรือความสามารถแบบขายฝันไปวันๆถ้าเป็นคนไม่รู้การเมืองเลย ก็อาจจะเคลิ้ม อาจจะหลงรักทักษิณไปแล้วก็ได้ แต่ผมเชื่อพี่น้องผู้ผ่านประสบการณ์ทางการเมืองเป็นเซียนการเมืองอย่างถ่องแท้มาเนี่ย พอเห็นทักษิณแล้วคิดเสียดายทีวีขึ้นมาทันที จะถีบทีวีให้มันแตกก็เสียดาย เพราะขายฝันไปอยู่นั่นน่ะ ผมนี่นั่งฟังแล้วนั่งฟังอีกว่าเรายังมีคนหน้าแบบนี้มา มาทำงานการเมืองกันอยู่เหรอ ยังมีสิทธิ์มาพูดว่าจะสร้างความหวังให้กับประเทศ ยังมีสิทธิ์มาบอกว่าแพทองธารทำงานทุกเดย์ทำงานดีตัวเองพร้อมจะมาช่วยงานของประเทศตอนไหนคุณบอกว่าคุณจะกลับมาเลี้ยงหลานไง ผมพอแล้วการเมือง ผมพอแล้วหยุดแล้ว ผมกลับประเทศครั้งนี้ผมจะกลับมาเลี้ยงหลาน แต่วันนี้ประกาศสทรทุกเรื่องประกาศเป็นเสนียดประเทศ แบบนี้เลี้ยงหลานที่ไหนอ่ะ คุณเอาหลานไปวิ่งเล่นที่ช่องบกให้ดูหน่อย คุณเห็นอาหารที่เขาทำงานกันไหม แต่เรื่องความมั่นคงคนกลุ่มนี้ไม่เคยพูดถึง เมื่อวานทักษิณไปพูด คนที่คอยต่อต้อนรับอยู่หน้าประตูรถยืนก้มหน้าก้มตาพอทักษิณลงจากรถโค้งคำนับแทบถึงสะดือเนี่ย นำโดยภูมิธรรมเวชยชัย พี่น้องครับ มันกลายเป็นรัฐบาลมาฟังทักษิณชินวัตรพูดว่านโยบายต่อไปจะเป็นอย่างไร พอทักษิณบอกว่าจะลดงบของกองทัพลง วันนี้ภูมิธรรมก็ขานรับขึ้นมาทันที ภูมิธรรมก็มาบอกต้องลด ลดงบประมาณของกองทัพลง สรุปที่ผ่านมาคุณเป็นรัฐบาลคุณคิดเองไม่ได้ใช่ไหม คุณเป็นรัฐบาลคุณไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ตามนโยบายที่คุณแถลงใช่ไหม คุณถึงรองรับว่าทักษิณจะพูดอะไรเดี๋ยวค่อยถามมาทีหลังเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลัง แบบนี้ผมถึงบอกมันเกิดการเมืองล้มเหลว ล้มเหลวทั้งการเมืองล้มเหลวทั้งกระบวนการความมั่นคงของประเทศ เราปล่อยให้กัมพูชาขู่เช้าขู่เย็น ปล่อยให้กัมพูชาบอกนู่นบอกนี่ เดินเข้ามาข้ามแดน มายั่วยุคนไทยในดินแดนของประเทศไทย วันนี้แค่ประท้วงพี่น้องครับ เอาแค่ที่เราเรียกร้องแค่ประท้วงมันยังน้อยไปนะ แค่ประท้วงพฤติกรรมของกัมพูชายังน้อยไป หลายคนเสนอว่าอย่าไปเกรงกลัวกัมพูชาถ้าต้องสร้างรั้วบริเวณปราสาทตาเมืองธมก็ต้องสร้างไปกัมพูชาจะยิงมึงไม่มีปืนหรือไงมึงไม่ยิงสวนน่ะ ที่พูดไปก็จะหาว่าเรากระหายสงครามเพียงแต่ว่าเราไม่เคยแสดงให้กัมพูชา ยำเกรงในศักยภาพของประเทศไทย เราไปอ่อนด้ออ่อนด้อยแล้วก็โค้งคำนับกัมพูชามากเกินไป อันนี้พูดไม่ได้บอกว่าประเทศไทยประชาชนคนไทยกับประชาชนกัมพูชาทะเลาะกัน เพียงแต่ว่าเราไม่ไว้ใจฮุนเซนก็เหมือนไม่ไว้ใจทักษิณชินวัตรนั่นแหละใช่ไหม แล้วยังมาตีหน้าบอกคนไทยไปเชื่อฮุนเซนมาก ไม่มีใครผมแทบนับคนได้ ไม่มีใครเชื่อฮุนเซนสักคนเขามีแต่สาปส่งฮุนเซนเหมือนกับที่สาปส่งทักษิณให้ไปอยู่กับฮุนเซนนั่นแหละ ดังนั้นมาพลิกไปพลิกมาพลิกลิ้น สร้างโวหารทำไมเหมือนตัวเองเป็นประเทศไทย สร้างตัวเองให้เป็นประเทศไทย สร้างตัวเองให้เป็นทางรอดของประเทศไทยมันสำคัญตัวเองผิดเกินไปนะ คนแบบนี้ มันต้องประหารกันเจ็ดชั่วโคตรที่ผ่านมา แต่เขาสำคัญตัวเองเหมือนเป็นบุคคลสำคัญ ทั้งที่กระทำผิดมาทุกอย่าง ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมที่ต้องเดินหน้า ก็เดินหน้าตามกระบวนการยุติธรรม ฝ่ายความมั่นคงก็ทำตามความมั่นคง เดือนสิงหาจะได้เห็นผลกัน กระบวนการยุติธรรมตัดสินเดือนสิงหา ประชาชนก็จะตัดสินระบอบชินวัตรในเดือนสิงหากันยาตุลาเช่นเดียวกัน นี้ไม่พ้นที่เราต้องลงถนนกันอีกครั้งหนึ่งรอบใหญ่กันอีกรอบ หนีไม่พ้นจริงๆพี่น้องครับดังนั้น หลังจากที่ศาลได้พิพากษา ว่ามีใครช่วยกันบ้างทักษิณขบวนการช่วยกันบ้าง ก็ถึงเวลาที่พี่น้องต้องขยับรวมพลังปกป้องแผ่นดินกันอีกรอบหนึ่ง พวกเรากองทัพหน้าตรงนี้ ก็จะยืนหยัดสู้กันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้รับชัยชนะของพี่น้องประชาชน กองทัพหน้าก็อยู่บริเวณชายแดนอยู่ทัพหน้าทำหน้าที่เคลื่อนที่เร็ว มีเหตุการณ์อะไรก็พร้อมเคลื่อนที่พร้อมทุกอย่างพร้อมปฏิบัติ พร้อมเดินหน้าเพราะว่าเราทำแบบนี้กันมาตลอด วันนี้หลายท่านก็บอกว่าคปท.พร้อมที่สุด ถือว่าเป็นแนวหน้าของขบวนการ พี่น้องประชาชน เกิดเรื่องเมื่อวันก่อนคปท.ก็พร้อมเคลื่อนไหวทันที นี่คือสิ่งที่ เป็นคุณูปการที่เรายืนหยัดกันมา เราต้องทำแบบนี้ไงพี่น้อง เพราะถ้าเราไม่ทำเหตุการณ์มันก็จะหายไปกับสถานการณ์ แต่เราไม่ยอมให้ความไม่เป็นธรรมมันหายไป เราก็ต้องเดินหน้ากันเหนื่อยก็เดิน ไม่มีตังค์จริงๆก็ไม่มีจริงๆนั่นแหละก็ต้องเดินกันต่อไป นี่เป็นแกนนำคปท.ปกติคนอื่นเขาเป็นแกนนำเขาจะมีความสุข แกนนำคปท.สปท.กองทัพนอกเหนือจะหาประเด็นมาปราศัยแล้วต้องหาเงินด้วย ก็มันต้องทำ หลายท่านกันเนี่ยนั่งอยู่นี่ก็ถึงเวลาต้องทำมันก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะสิ่งที่ทำมันยืนยันยืนหยัดในสิ่งที่ผมพูดไปตอนต้นว่าเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งนั้นและไม่มีอะไรที่จะมาดึงให้เราหยุดได้มีแต่เราจะเดินหน้าไปพร้อมกัน อาทิตย์ที่ยี่สิบพี่น้องเจอกันที่สถานทูตกัมพูชาเราจะไปประท้วงกัมพูชาในนามพี่น้องประชาชนคนไทย เพราะสิ่งที่คุณทำลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย ลุกล้ำความมั่นคงของประเทศรัฐบาลไม่ทำข้าราชการไม่ทำพี่น้องประชาชนจะร่วมกันทำเองใช่ไม่ใช่ พี่น้องอยู่ฝั่งโน้นสิบโมงเช้าเจอกันหน้าสถานทูตถ้าจะร่วมขบวน ร่วมทัพไปกับแนวหน้ากับพวกเราเก้าโมงเช้าก็เจอกันที่นี่พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ